สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ หุบเขาวงกตกำลังจะพังทลาย นางพญาปีศาจวารีบาดเจ็บสาหัสเดินมาที่ทางเข้าหุบเขาพร้อมบอกราชาปีศาจวารีสามีของนางให้มีชีวิตต่อไปอย่างดีนางรู้ว่าตัวเองก่อกรรมกับชาวบ้านมามากจนไม่อาจไถ่โทษได้นางจึงยอมมอบแก่นปีศาจระดับเจ็ดซึ่งเป็นผลจากการบำเพ็ญเพียรหลายปีเพื่อขอให้มู่เหยาปล่อยตัวราชาปีศาจวารีไป แต่ราชาปีศาจวารีกลับพุ่งตัวเข้าไปในเขตแดนเขากล่าวว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดในชีวิตนี้คือการไม่ได้อยู่กับนางตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่ควรปล่อยให้นางอยู่ตามลำพังในหุบเขาแต่แรก ควรเข้ามาหานางตั้งนานแล้ว ทว่านางพญาปีศาจวารีไม่ได้โทษเขานางสิ้นใจในอ้อมแขนของเขา ในขณะเดียวกันหลิวฝูอีได้รับบาดเจ็บภายในจากการพยายามยึดหุบเขาที่กำลังจะถล่มไว้มู่เหยาตั้งใจเจ้าแก่นปีศาจมาให้หลิวฝูอีแต่เขาบอกว่าเขาไม่อาจรับได้อีกทั้งเขาได้ใช้ตบะทั้งชีวิตมายึดหุบเขานี้ไว้ทำให้มู่เหยาโกรธเขามาก ขุนนางสวรรค์กัวมองเห็นราชาปีศาจวารีที่เศร้าโศกอย่างหนักพร้อมกับคำพูดของหลิวฝูอีเขาจึงเอ่ยว่าตนสามารถช่วยชีวิตนางพญาปีศาจวารีได้ เขาเล่าว่าตามบันทึกของสำนักดูดาวหลวงน้ำย่อมมีต้นกำเนิดมาจากลำธารหากนำกลับไปยังแหล่งกำเนิดก็อาจฟื้นคืนชีพได้ราชาปีศาจวารีไม่เชื่ออีกทั้งเขาไม่สามารถออกจากเขตแดนค่ายกลได้แล้วจะฟื้นชีวิตได้อย่างไร ขุนนางสวรรค์กัวจึงกล่าวขอโทษต่ออาจารย์และใช้เลือดของเขาเขียนคาถาทำลายค่ายกลแผนผังแปดทิศอันยิ่งใหญ่ครอบคลุมหุบเขาวงกตในที่สุดเขตแดนก็ถูกทำลายราชาปีศาจวารีจึงปล่อยแก่นปีศาจขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่ออุทิศให้แก่ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงอาการของหลิวฝูอีก็หายดีเช่นกัน ชุยชุยที่วิ่งกลับเข้าไปในหุบเขาพบว่าพระเอกนางเอกกำลังปกป้องกันอย่างสนิทสนมจนชุยชุยตกใจต้องรีบเอามือปิดตาราชาปีศาจวารีและนางพญาปีศาจวารีทั้งคู่เคยได้ชื่อจากบ่อน้ำแห่งหนึ่งเมื่อครั้งพวกเขาตกหลุมรักกันพวกเขาตั้งชื่อตนตามบ่อน้ำร่างของนางพญาปีศาจวารีค่อยๆลอยขึ้นไปและกลายเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งในมือของราชาปีศาจวารีเขากำหยดน้ำนั้นไว้แน่นก่อนจะจากไปพร้อมกับคำขู่ว่าหากทุกคนหลอกลวงเขาเขาจะตามแก้แค้นไปตลอดชีวิต ราชาปีศาจวารีพานางพญาปีศาจวารีไปยังแหล่งน้ำเอื่อย พระเอกยังกังวลว่าราชาปีศาจวารีอาจกลับมาทำร้ายผู้คนอีก แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา มู่เหยาและหลิวฝูอีกลับเริ่มมีมุมมองที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับปีศาจ มู่เหยากลับนึกถึงเรื่องที่พระเอกต้องเผชิญหน้ากับนางพญาปีศาจวารีเพียงลำพัง ซึ่งนางพญาปีศาจวารีเป็นถึงปีศาจระดับเจ็ด ต่อให้พวกเขาทั้งสี่ร่วมมือกัน ยังรับมือนางได้เพียงครู่เดียว แล้วพระเอกเอาชนะนางได้อย่างไร พระเอกตอบไม่ถูก นางเอกจึงรีบมาช่วยแก้ตัว โดยบอกว่านางก็ช่วยด้วย นางยังเอาระเบิดดอกไม้ไฟหลายลูกไปใช้ด้วย หลิวฟูอีก็ช่วยพูดเสริมเพื่อคลายบรรยากาศ นางเอกจึงได้ถอนหายใจโล่งอกไป แต่หลิวฝูอีก็เริ่มสังเกตเห็นพิรุธจากท่าทางของพระเอก ในตอนที่อยู่ตามลำพัง เขาจึงใช้อาคมแอบดูเหตุการณ์และพบว่าพระเอกมีร่างเป็นปีศาจ ก่อนจากไปขุนนางสวรรค์กัวนำถุงหอมกงซู ซึ่งเป็นเครื่องรางอันทรงพลังออกมา ถุงหอมนี้สามารถสร้างอาคารใหญ่โตได้ ซึ่งมีมูลค่าเทียบเท่ากับคฤหาสน์หรูถึงสิบหลัง ที่แท้ขุนนางสวรรค์กัวได้สะสมเงินจากชาวบ้านตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้ ให้ชาวบ้านได้ย้ายออกไปอยู่ในที่พักพิงดีๆ ขุนนางสวรรค์กัวฝากพระเอกนางเอกให้ส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่ชาวบ้าน แต่นางเอกและพระเอกไม่เห็นด้วย หากเขาต้องการชดใช้กรรมที่ก่อไว้ ก็ควรจะนำไปให้ด้วยตัวเอง ขุนนางสวรรค์กัวกังวลว่าผู้คนอาจจะยังโกรธเขาอยู่ แต่ชาวบ้านต่างใจดีเสมอมา พวกเขารู้ว่าตลอดเวลานั้น ขุนนางสวรรค์กัวทำเพื่อพวกเขามากมาย ดังนั้นชาวบ้านจึงนำเสบียงมาให้เขาไว้ใช้ในการเดินทาง ด้วยถุงหอมกงซู บ้านเรือนชาวบ้านที่ถูกทำลายได้รับการซ่อมแซม เจ้าของโรงเตี๊ยมก็ได้พบภรรยาที่เขาเฝ้าฝันถึงอีกครั้ง นางเอกยิ่งรู้สึกผูกพันกับโลกใบนี้มากขึ้น ทุกคนมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความรัก นี่สิถึงจะเป็นโลกที่ฝูโจวสร้างขึ้นมาอย่างแท้จริง นางเอกเป็นหวัดและหมดสติไป พระเอกรีบไปหายามารักษานาง แต่ยาสมุนไพรในหมู่บ้านนี้มีน้อยนัก ขณะที่ชุยชุยกลับได้กลิ่นของพวกเดียวกัน เขาจึงเผยตัวออกมา พระเอกจึงได้พบปีศาจสมุนไพรสองตนที่อยู่ในหุบเขานี้ ซึ่งมีสมุนไพรมากมาย สามารถรักษาอาการของนางเอกได้ ชุยชุยจึงรีบไปปลุกนางเอก แม้ว่าเขาจะไม่มีความสนิทสนมกับปีศาจสมุนไพรเหล่านั้น แต่พระเอกก็ดูจะโหดร้ายเกินไป เขาจึงอดทนดูไม่ได้ นางเอกรีบไปที่ครัวและพบว่า พระเอกกำลังลับมีด เพื่อเตรียมตัวตัดขนจากปีศาจสมุนไพร ซึ่งยามนี้ไม่ได้มีเพียงสองตน พระเอกอธิบายว่าเขาเพียงต้องการขนและหนวดของพวกมันเพียงเล็กน้อย เพื่อใช้รักษาอาการป่วยให้นาง ในขณะที่สถานการณ์กำลังวุ่นวาย นางเอกรีบห้ามพระเอก จากนั้นจึงชวนเขาทำขนมด้วยกัน นางเอกไม่อยากบังคับปีศาจเหล่านั้น เพราะนางเชื่อว่าปีศาจและมนุษย์ต่างก็มีหัวใจไม่ต่างกัน พระเอกได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มอ่อนโยนขึ้น เมื่อปีศาจสมุนไพรพวกนั้นได้รับขนมหวาน ก็ดีใจที่จะมอบขนและหนวดของพวกเขาเพื่อใช้เป็นยารักษา พระเอกไม่ชอบขนมหวาน แต่นางเอกบังคับให้เขากิน เพราะมันเป็นขนมที่พวกเราทำด้วยกัน นางเอกเขย่าแขนของพระเอกพลางถามเขาว่า ขนมอร่อยไหม พระเอกเบือนหน้าหนีไปอีกทางไม่กล้ามองนาง แต่ค่าความชอบของเขาเพิ่มขึ้นจนถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มู่เหยาถามหลิวฟูอี มารในใจของเขาคืออะไรกันแน่ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่มีพลังสูงสุดในกลุ่ม แต่กลับตกอยู่ในอำนาจของมารในใจยาวนานที่สุด หลิวฝูอีหวนระลึกถึงภาพเหตุการณ์ในวัยเด็กที่ครอบครัวถูกสังหาร แต่เขาไม่ได้บอกมู่เหยา มู่เหยากล่าวว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นางจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ นางเอกมีอาการเลือดกำเดาไหลจากการดื่มยาต้ม ยานี้มาจากสมุนไพรที่พระเอกเก็บมาตลอดทั้งคืน แม้เพียงเล็กน้อย แต่ก็สามารถทำให้ร่างกายของนางเอกกลับมาแข็งแรงขึ้นได้ ขณะนั้นมู่เหยามาหานางเอก ทำให้ชุยชุยต้องรีบแปลงกายเป็นไม้ไผ่เกาหลัง เพราะกลัวว่ามู่เหยาจะรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ นางเอกซ่อนชุยชุยไว้ใต้ผ้าห่ม แต่เขากลับพลัดตกลงมา มู่เหยาหยิบไม้ไผ่เกาหลังขึ้นมาแล้วกล่าวว่า มันเกะกะเกินไป ควรแปลงกลับไปเป็นปิ่นปักผมจะสะดวกกว่า ชุยชุยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมาก ที่มู่เหยายินยอมให้เขาร่วมเดินทางไปด้วย จึงปรากฏตัวออกมาอย่างร่าเริง มู่เหยารู้ดีว่านางเอกได้ถือชุยชุยเป็นเพื่อนแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น พลังของชุยชุยก็อ่อนมากจนไม่สามารถเป็นภัยใดๆได้ การที่มีชุยชุยเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับนางเอก จึงไม่ใช่เรื่องเสียหาย ทั้งสี่คนเดินทางมาถึงป่าแห่งหนึ่ง นางเอกเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรง นางสังเกตเห็นรูปปั้นหมีแพนด้าที่ดูเหมือนเป็นกำแพงระหว่างโลกความจริงกับในนิยาย ขณะที่อีกสามคนไม่เคยเห็นสัตว์ชนิดนี้มาก่อน จึงคาดเดากันว่าน่าจะเป็นป้ายบอกทาง ทุกคนจึงเดินผ่านไปโดยไม่คิดอะไร แต่แล้วพวกเขาก็วกกลับมาที่เดิม และพูดคำซ้ำเดิมอีกครั้ง นางเอกตกใจกลัวกับสถานการณ์นี้ พวกเขาลองใหม่อีกหลายครั้ง แต่ก็ยังวนอยู่ที่เดิม นางเอกจึงทำเครื่องหมายไว้ที่รูปปั้นหมีแพนด้าเพื่อทดสอบ แต่ก็ยังคงกลับมาที่เดิมอีกครั้ง นางเอกอธิบายว่า พวกเราวนมาที่นี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว แต่เมื่อหันกลับไปก็พบว่าสามคนได้หายตัวไป ทิ้งให้นางเอกอยู่ในป่าเพียงลำพัง ต่อมาเวลาได้ดึงนางเอกไปอนาคต นางเอกเห็นมู่เหยาถือดาบไว้ตรงหน้าหลิวฝูอี นางรู้ความจริงว่าความดีที่เขามีให้นางนั้น ก็เพื่อภาพวาดขุนเขาทะเลร้อยปีศาจ สุดท้ายพระเอกสังหารหลิวฟูอี และนางเอกเองก็ถูกพระเอกสังหารเช่นกัน มู่เหยาต้องทนดูคนรักของตนเสียชีวิต ขณะที่น้องชายของนางกลับกลายเป็นปีศาจที่หลอกลวงนางมาโดยตลอด มู่เหยาตกอยู่ในมนต์สะกดของปีศาจย้วนหนี่ หันมาต่อสู้กับพระเอกอย่างดุเดือด เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากที่นางเอกเบี่ยงเบนออกจากเส้นเรื่องหลัก จึงทำให้ระบบเกิดข้อผิดพลาด ทำให้นางเอกเห็นตอนจบของเรื่อง ทันใดนั้น ระบบก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ นางเอกได้พบกับมู่เหยาอีกครั้ง นางตื่นเต้นโผล่เข้ากอดมู่เหยาและบอกว่า นางถือว่าอีกฝ่ายเป็นเพื่อนรักมาโดยตลอด นางเอกพยายามบอกมู่เหยาว่าจริงๆแล้วหลิวฟูอีมีใจให้มู่เหยาอย่างแท้จริง และที่พระเอกปกปิดความลับของเขาก็ไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่มู่เหยากลับเข้าใจว่านางเอกน่าจะเหนื่อยจากการเดินทางจนทำให้สับสน ในขณะนั้นเอง นกทองคำสื่อสารจากหอดูดาวหลวงก็ได้ส่งป้ายหยกมาให้ มู่เหยาพอเห็นป้ายหยกก็เปลี่ยนใจไปยังเมืองหลวง เพราะตระกูลเจ้าขอนัดพบทายาทตระกูลมู่ นางเอกคิดว่าระบบเริ่มเดินหน้าไปตามเส้นเรื่องหลักแล้ว เมืองหลวงคือจุดหมายปลายทาง แต่นั่นหมายความว่าทุกคนต้องเผชิญกับบทสรุปตามที่นางเอกเคยเห็น หากเป็นเช่นนั้น นางเอกก็ไม่อยากไปเมืองหลวงแล้ว นางเอกจึงเลือกใช้รถม้าที่ช้าที่สุดเพื่อถ่วงเวลา คืนนี้พระเอกนึกย้อนไปถึงวัยเด็กที่เขาจำได้เลือนราง ว่ามีหญิงผู้หนึ่งเคยผูกผมให้เขา ทำให้นางเอกอดสงสัยไม่ได้ ว่าเหตุใดพระเอกจึงจำเรื่องราวก่อนอายุเจ็ดขวบไม่ได้ นางเอกตัดสินใจที่จะค้นหาต้นกำเนิดความเป็นครึ่งปีศาจของพระเอก วันต่อมานางเอกมีท่าทีครุ่นคิดหนัก เหมือนมีอะไรบางอย่างค้างคาอยู่ในใจ ชุยชุยจึงเรียกให้นางระบายออกมา นางเอกยิ้มเล็กน้อยและส่ายหน้าเพื่อบอกว่าไม่มีอะไร เพื่อให้นางเอกอารมณ์ดี พระเอกพานางไปยังทุ่งดอกไม้แห่งหนึ่ง และทำคอปเตอร์ไม้ไผ่ขึ้นมา เขาใช้เวทมนต์ทำให้มันบินได้อยู่กลางอากาศราวกับกำลังเต้นรำ ชุยชุยเองก็ตื่นเต้นจนแปลงร่างเป็นใบไผ่บินไปด้วย นางเอกยิ้มอย่างมีความสุข และพระเอกก็หลงใหลในรอยยิ้มของนาง นางเอกเห็นว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่บินได้สูงขนาดนั้น เพราะพระเอกแอบใช้เวทมนต์ นางจึงตั้งใจที่จะดัดแปลงมันให้ดีขึ้นจนบินได้ด้วยตนเอง ผู้ที่นัดหมายมู่เหยาในครั้งนี้ก็คือเจ้าไทเฟย หลิวฟูอี้กล่าวว่าสัญลักษณ์หยกนี้เป็นเครื่องหมายที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เหตุใดเครื่องหมายหยกของตระกูลมู่ถึงมาอยู่ในมือเจ้าไทเฟยได้ หรือตระกูลเจ้าจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงบางอย่าง มู่เหยาไม่ทราบ แต่เพื่อรักษาสัญญาของรุ่นก่อน นางจึงต้องยอมทำตาม หลิวฟูอีกล่าวว่า เขาจะทำสิ่งที่มู่เหยาไม่กล้าทำ ระหว่างหยุดพัก นางเอกนึกถึงเนื้อเรื่องที่เคยอ่านมาก่อน ในเมืองหลวงจะมีบุคคลที่เข้ามาเป็นมือที่สาม แทรกกลางระหว่างหลิวฟูอีและมู่เหยา ทำให้พระเอกเกิดความไม่พอใจ และไปสั่งสอนหลิวฟูอี แต่สุดท้ายพลังปีศาจของเขาก็เสียการควบคุม จนกลายเป็นปีศาจร้าย ความสัมพันธ์ของทั้งสี่คนจึงเริ่มแตกหักจากนั้นเป็นต้นมา นางเอกยังนึกไม่ออกว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาแตกหัก นางจึงได้แต่เตือนหลิวฝูอีว่า ครั้งนี้ในเมืองหลวงจะมีวิบากกรรมเรื่องความรัก เขาจึงต้องระวังหญิงสาวที่มีเสน่ห์สวยงามให้ดี แต่หลิวฝูอีกลับไม่เชื่อ บอกให้นางเอกตั้งใจฝึกฝนวิชาอาคม และเลิกเชื่อเรื่องดวงได้แล้ว นางเอกมองไปที่ทุกคนแล้วบอกตัวเองว่า นางจะปกป้องทุกคนให้ได้ นางจะเปลี่ยนตอนจบ พระเอกจะต้องไม่กลายเป็นปีศาจร้าย